<coughs> อาชืบ กวางกินน้ำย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 ำ ยำ ยำหืบกวางบินได้ โอเคเอาเป็นว่าเริ่มดีกว่า เอาเป็นว่าจะต้องขอบเจ้าสวัสดีคุณผู้ชมด้วยตอนนี้เราก็อยู่กับเกม กวางโง่ๆตัวหนึ่งมันชื่อว่าเกม Deer Simulator เอาเป็นว่าเริ่มเล่นได้เลยก่อนเกมนี้มีภาษาไทยด้วยไม่รู้ว่าในคอมจะมีภาษาไทยหรือเปล่าแต่น่าจะมี เออแล้วทำไมยูทูบเบอร์ถึงไม่เปิดวะ อ๋อการแปลไทยมันมั่วนี่เองเข้าใจแล้ว อะไรนะ แสงสีขาว มีกวางผุดออกมาจากดิน โอเค นี่เพิ่งเล่นครั้งแรกนะเนี่ย โอ้ โอ้ เพิ่งเล่นครั้งแรก โอเคยังเล่นยังไม่เป็นเลย ทำลายรถได้ด้วยโอ้ยโอ้ยหยุดก่อนหยุดโอเค อะไร โอ้ดูเท่ดี เก็บชัดหน่อย ทำอะไรต่อดี ไป ไปวิ่งแบบพี่ตูนกันเถอะ ค่อยอ่ะจะไปวิ่งแบบพี่ตูน เพื่อค่อยจะได้แข็งแกร่งและมีพลังใจกีเล เฮ้ยเฮ้ย หยุดก่อนหยุดก่อนยังเล่นยังไม่เป็นเลยนี่ ยิงยิง ยิง โอ้กล่องทอง อะไรวะ กุญแจห่านอะไรวะเนี่ย เออ อย่างน้อยกวางตัวนี้ก็โดนรถตำแล้วไม่ตายเฮ้ยไอเวน มึงพวกมึงอยากถูกยิงมากเลยเหรอ ฮะ มันใช่ว่ะอยากตายกันอะใช่ไหมเนี่ย ฮะ เพิ่งเล่นครั้งแรกนะเนี่ย เฮ้ยหวัดดีพี่ชายตรงนั้นอะ อะไรอะ มีสวัสดีแล้วเหรอ
Hi.
โอเคอันนี้คืออะไรโอ้ โอ้เต้น เต้นปากกาดาวต้องตายได้ไหมอบอบโอ้อบ เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน เฮ้ย โอเคคนน่าจะเลอะเต้นได้แล้วแหละ เอาเป็นว่ายืนขึ้นแล้วก็ อันนั้นเลยแล้วกัน ทำไมรู้สึกว่ากวางตัวนี้ดูเหมือนจะทำลายโลกเลยวะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่านี่คืออะไร ทำลาย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แล้วนี่ตัว E นี่คืออะไรวะ โอ้ย เสียงว่าจะดังเกินไปขอไปปรับก่อน โอเคตั้งค่าเสร็จแล้วแค่เดี๋ยวเสียงก็ดังบนลงแล้วนะ โอเคได้เวลาทำลายเมืองกันเถอะ ทำลายเมืองก็ให้มีเพื่อน นั่นไงเพื่อนเราไร้ประโยชน์ชิบหายเลยเนี่ย จุดนี้ก็ทำลายยากอย่า อะไรเนี่ย โอ้ ดูหรูดีด้วยว่ะ กรมตำรวจอะไรก็แค่แกะกะกะ แกะขี้เกียจกันเหรอ โอเคแค่นี้ตูก็ยิงแล้วก็ระเบิดได้แล้วนะตีเป็นหมู่ได้แล้วนะไอเวียนไอพวกกระจอกเอ้ย ฮะฮะอยากตายแล้วยังไง ฮะ ก็มาให้กูดิครับเยอะกว่านี้สิครับฮะฮะ มากันแค่นี้เหรอทางกลมนะเออลืมไปแค่ระดับดีมันไม่ใช่ทางกลมดีกว่า กระจอกว่ะ ฮะยังไม่มีทางกลมเลยเหรอ ฮะมาให้เยอะกว่านี้สิเว้ย ไปตรงไหนดีวิ่งแบบพี่ตูนไปก่อนแล้วกัน ไม่ไม่เราจะ เราไม่ได้ทำลายหรือจะทำลายดี ทำลายเลยดีกว่าเพื่อความหล่อเท่ของเรา ทุกคนจะได้จารึกเราไว้ในประวัติศาสตร์ว่ามีแกะตัวหนึ่งทำลายโลกเกือบจะได้ นี่ดิ กวางตัวหนึ่งอะไรเนี่ยโอ้ยิงปืนโอ้โปโปโอ้เท่ใส่แทน โอ้อย่างเท่เลยเอาไปช่างเมื่อกี้เลย อย่างเท่เลยดิ ยิงเพิ่มเพื่ออาจจะได้อาวุธเพิ่มเติม มีอาวุธกี่อาวุธเนี่ย อ่ะไม่มีอาวุธให้ตูแล้วเหรอ โอ้ เฮ้หวัดดีสนใจเข้าสาวกวางของเราไว้เฮ้ สนใจเข้าสาวเราไว้ อืม <coughs> ได้เวลาเดินไปก่อน เฮ้บัตรด้านก็เหมือนกันสนใจเข้าสาวเราไว้ ฮะ รวบรวมพรรคพวก โอเค น่าจะทำลายเมืองเกือบจะได้แล้วนะ มีวะหาตัวไหน เป็นรถแท็กซี่นั่นเหรอ โอ้มีนักรบ จากประเทศรัสเซียเลยเหรอ กูไม่กลัวหรอก รับทันทีอยู่แล้ว อะไรฟะ แกจะไปอึที่ไหนกันฟะ มากันเยอะเลยสิท่าฮะ แต่มาแค่นี้ก็ข่อยก็สามารถทำลายล้างพวกแกได้อยู่แล้ว เฮ้ย ไอ้พวกสาวกทำอะไรสิ ไอ้พวกสาวกเนี่ยไม่ยอมทำอะไรเลยอ่ะ ไม่เป็นไร ต้องให้ตูจัดการคนเดียวใช่ไหมเนี่ย โอ้ย โอเค ไอเวน พวกแกคิดว่าพวกแกเก่งแล้วเก่ามากงั้นเหรอ ฮะ เจอสาวกของพวกเราสักหน่อยไป ตายไปซะไอ้พวกโง่ วายวายตีไม่โดนอ่ะ กระจอกทุงเบย ระดับสี่แล้ว แป๊บเดียวอ่ะ ทำได้อ่ะ เก่งจริงๆเราเนี่ย ทำไรตึกไปก่อนตอนนี้อ่ะ เออ นี่คือของสงสามอย่างที่เราได้ มาดูกันว่าจะมีอาวุธมากกว่านี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นจะมีอาวุธอย่างอื่นเลยนี่ อันนี้คือล่องอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะไปก่อนดีกว่าอะโกริลล่าอะไรฟะ ช่างมันเถอะ โอ้ยโอ้ยอ้าวทำไมเราชนรถไฟแล้วไม่ตายฟะ โอ้ ทางวิ่งแบบเกมโซนิกไม่ได้ ไม่เคยเล่นเกมโซนิกโอ้ย วิ่งช้าเกินไปแฮะ ไม่ไม่ไม่ เราไม่ได้จะก่อสงครามอาละวาดอะไร โอ้ อันนี้คืออะไรวะ มีเครื่องบินด้วย อ๋อ มันจุดเริ่มเกมด้วยว่ะ จุดเริ่มเกม ไปอะไรต่อดี ตะไบเทียนไขหรือบาไล โอ้ มีจุดญี่ปุ่นด้วย จุดห่านอะไรฟะ เออ ลงไปว่าเกมนี้ไม่มีห่านนี่ว่ะ แต่ถ้าเกมไหนมีห่านก็น่าดูแต่สภาพก็น่าเล่นอยู่ ให้มีเฮลิคอปเตอร์ไม่ดิเครื่องบินเรือดำน้ำรถถัง เพื่อมันอาจจะมีอัปเดตใหม่มั้งเรือดำน้ำรถถังนะ เฮ้ยนั่นมันควายนี่หว่าเฮ้ยไอ โอ้เกือบพูดชัดแล้วว่าไอ ตู ไม่ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวติดคุก ให้เอาอะไร ให้เอาวัวงั้นเหรอ วัวงั้นเหรอ แล้วเราจะหาวัวจากที่ไหนเมื่อกี้ก็เห็นวัวยะไป หาวัวจากที่ไหนเนี่ย โอ้กว่าจะเจอเจอวัวแล้วไอเวน สัตว์ขี่เหรอ เป็นสัตว์ขี่ที่ควบคุมยากจริงๆ ไปเลยไปเลยวัวน้อย เป็นสัตว์ขี่ที่ควบคุมยากมาก ไม่ดีควบคุมช้าด้วยซ้ำ มอมอมอไป โอเค กว่าจะถึงก็น่าจะอีกนาน จะถึงแล้ว อ่ะวัวหาอยู่ที่ไหนฟะ เฮ้ยวัวอยู่ที่ไหน นั่นคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันยานพาหนะคุณใครสักคนหนึ่ง โอ้ยแถวนี้ไม่มีคนขับดีๆเลย เฮ้ยวัวตูหาย เฮ้ยมันมนุษย์สนใจมาเข้าสาวเพิ่มปะ โอเคได้สาวกมาเพิ่มแล้ว ไหนนะวัวอ่ะ มีตัวห่านเอาหมี ช่างมันเถอะ ต่อให้วัวจะหายไปก็ไม่สน no care no สนกูไม่สน เอาไปนว่ามาทำตามภารกิจให้ครบ A เลยดีกว่า มาดูกันว่าเราจะทำให้ครบสอบให้ครบเกรด A ได้ไหม กระต่ายงั้นเหรอ สบายสบายตำรวจกระต่ายงั้นเหรอกระจอก ข่อยสู้สบายอยู่สบาย เลเซอร์หาดอะไรปะชิบหายแล้ว นี่มันหน่วย sniper ชัดๆเลย เฮ้ยยิงสิเฟ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคพวกแกต้องตายซะไอ้พวกโง่ อย่า ไอ้พวกแกนี่เป็นพวกสบายสบายอยู่แล้ว เห็น ชิบหายแล้วไปดีกว่า กูจะตายแล้วเนี่ย ต้องรีบๆฆ่ามันยังไงอ่ะ จะต้องขยับอยู่ตลอดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย กระโดดกระโดดเออเออ เฮ้ยกระโดดเออเออเออกระโดดกระโดดมีล็อกเป้าให้แถมไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีล็อกเป้าไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดดเออเออ มี น้อง มี ตัวห่านอะไรนะ หมาสายพันธุ์อะไรเนี่ย ตัวกำลังสู้อยู่ กระโดดลงสุนะนำโซ่ แน่ใจนะว่ามันจะนำโซ่อะ เฮ้ยตัวยังสู้ยังไม่เสร็จเลยไอเวน โอ้ลืมไปว่ายังมีหมีน้อยน่ารักอยู่นี่น่ะ ดีนะที่ไม่ใช่หมีที่ชอบจีบสาวโลลิอ่ะ จากการเมืองนี้โง่ๆได้แล้วรับทันที ปืนพกเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก เหมือนเดิมตัวใส่ปืนคงในหมวดปืนคงน่าจะมีแค่นี้มั้ง อันนี้กล่องดูใหม่มาก น่าจะมีแค่มีนี่จริงๆกล่องใหม่ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย เอ เค โอเคดูจากสภาพคงน่าจะมีแค่นี้จริงๆได้เวลาที่เกรด A จะมาหาเราแล้ว ถ้าเราผ่านได้เราจะสอบผ่าน ไม่เคยเล่นมาก่อน เอ๊ะหวัดดี แกคือใครจะมาเทียนไขตะไบบรรลัยอะไรใส่เรา อยากรู้ไหมว่าแป๊บเดียวข้าก็เล่นได้แล้วถึงแม้หลอดหัวใจจะไม่เต็ม เรียกพวกนั้นหรอกระจอกว่ะ ลุงตู่แค่คนเดียวก็ไม่เจอคนเดียวนะ ใกล้กันสาวก รวมลากกันเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วคิดว่าหล่อเหรอ เดี๋ยวฉันจะจัดให้ ซึ่งฉันฉันสุนัขธรรมดางั้นเหรอ นั่น โอเค คือ ไอเว ดูแล้วเคยเล่น ไม่ตูตาย ดูโฆษณาแม่ง อ้าว เริ่มใหม่ไม่ เอาเป็นว่าจะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เท่านี้อย่าลืมกดไลค์ จะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เท่านี้ โอ้ขับรถได้ด้วย เงี้ยบ๊ายบาย โอ้ยช่างเป็นการขับรถที่กากจริงๆ